ครับสวัสดีครับนะครับ เอาพบกับพ่อตัวนี้นะเป็นปลาก๋อยหัวบนนะครับ กำลังถ่ายนะครับถ่ายนะ นี่ครับ หอบนะหอบนะว่าวิ่ง วิ่งสุ่มนะครับวิ่งสุ่มกับ เดี๋ยวเจ้าตัวที่อยู่ข้างๆผมนะครับ วิ่งสุ่มนะวิ่งสุ่มแล้วก็ พอพักหนึ่งนะครับมันก็ไปตามตัวเมียนะครับแล้วพักหนึ่งมันหายเหนื่อยมันก็วิ่งต่อนะครับวิ่ง วันหลายรอบนะ ก็เหมือนไล่เลื้อยไปในตัวครับไก่นะ นี่ครับ ตอนนี้ขนกำลังจะเต็มนะครับ แล้วขนหางบางส่วนกำลังจะหลุดนะ ผมแหวกแหวกดูนะครับ มันจะถ่ายใหญ่นะครับตัวนี้ถ่ายใหญ่นะ เป็นปลาก๋อยหัวบนนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับผมผมผมเคยลงทีหนึ่งนะ แล้วก็ได้ติด มัดจำไปท่านหนึ่งนะ แล้วก็ พี่เขาก็ ให้ผมไม่เป็นบางส่วนนะครับแล้วก็ นัดกันไว้วันวันที่หกนะครับ ก็คือจะเคลียร์วันที่หกนะครับอันนี้ก็เลยมาหลายวันนะครับ เลยมาสี่ห้าวันนะ แต่ผมก็ไม่ซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่า ผมก็ผสมอยู่หน้าบ้านนะครับเนี่ย มันก็ผสมตัวเมียไว้ ตัวนี้เป็นตัวที่สี่นะเนี่ยตัวนี้ครับ ผมเอาตัวเมียลูกพ่อจรวดนะครับ สาวๆรุ่น สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนะครับที่ว่าคัดผ่านตัวผู้คัดผ่าน เอาตัวเมียคู่เกิดนะครับมา ผสมกับพ่อนี้ไว้นะ ก็ฟักไปสองแม่นะครับ นี่แม่นี้กำลังจะติดอีกนะ นี่ครับมันมันวิ่งสุ่มนี่ครับผมมี มีอาจารย์ไว้นะครับหนึ่งตัวนะครับ เอาไว้โคนต้นไม้นะครับแล้วก็ถึงเวลาเขาก็จะมาวิ่ง วิ่งสุ่มของเขานะครับ ไล่เรือในเรือนะครับ ตัวนี้เป็นปักหอยบนนะครับก่อน ก่อนหน้านี้นะครับผมผมนำเข้ามานะครับตัวเนี้ยนะครับ ฝีมือนะ ผมนำเป็นเจ้าของเดิมที่คนที่เพาะก็คือเสริตนะครับ เป็นปักก่อยหัวบนนะครับตัวนี้ไม่ไม่สนใจหัวนะครับค้ำกัดตะบ่านะครับ ชอบเท้าบ่ากัดแต่บ่านะครับ ก็ขนปีกขนหางกำลังจะแซม ขึ้นมา ผมคิดว่าถ่ายใหญ่นะครับแต่กำลังจะเต็มนะ นะครับ ถ้าถ่ายเต็มมา ก็จะสวยมากครับตัวนี้ตัวนี้เป็นไก่ที่สวยตัวหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเต็มมานะครับ ก็สามารถเลี้ยง ได้ปกตินะครับเพราะว่าไก่ก็สมบูรณ์ดีนะครับ ไม่มี ตำหนินะครับแข้งขาก็ ไม่มีหน่อไม่มีอะไรนะครับสามารถเลี้ยงต่อเนื่องได้เลยนะถ้าเกิดเต็มมานะ ตอนนี้ผมผสมไว้นะหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านก็ ก็มีเชื้อมีอะไรปกตินะครับ ครับก็ฝากถึงนะครับ พี่ๆท่านไหนที่ต้องการ พ่อปากก๋อยหัวบนนะครับ ตัวนี้ก็สามารถ เอาไป ผสมพัฒนาแบบ ไม่อายใครนะตัวนี้ครับรับรองว่าไม่อายใครนะครับ เพราะว่าผมผมเป็นคนที่ว่า ชอบไก่ยากนะครับ เจอตัวดีๆนะครับเราก็ต้องยอมรับนะครับ สายพันธุ์ของเขาก็ เยี่ยมๆนะครับซุ้มนี้ก็ ตะเวน ล่าสนามนะครับทั่วทุกสารทิศนะครับ แล้วก็ เดิมพันหลายๆเอ็มนะครับ ผมก็พูดในเรื่องตัวเลขไม่ได้นะเพราะว่า YouTube ก็จะมีข้อห้ามนะครับ บางทีผมลงไปผมก็ต้องเสี่ยงลงบางที พูดผิดพูดถูกผิดพรบกฎผู้ชุมนุมนะครับ โดนใบเหลือง ใบแดงปิดช่องอีกครับ นี่ครับ เอาไปนะผสมรออายุนะครับรอ รอขนนิดนึงนะครับรอร่างกายนิดนึงนะครับเพราะว่ากำลังจะถ่ายใหญ่นะครับ เพราะว่าไก่ถ่ายถ่ายหางนะครับถ่ายหางถ่ายอะไรนะครับ ไก่ถ่ายใหญ่นะ ครับผม